นี่ครับพี่น้องครับ นี่มีเกษตรกรนะครับ สอบถามหนุ่มขวัญชัยว่า หลังจากที่พ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับ ได้ทำการหว่านแห้งนะครับ เมื่อวานที่ผ่านมาครับผมนี่ ผลปรากฏว่าช่วงนี้ครับ ฝนตกนำบันตีกองครับพี่น้องครับนี่ ปกติหลังจากที่เพิ่นหว่านแล้วนะครับ เพิ่นกะว่าสิทำการคุมแห้งครับพี่น้องครับ ผลปรากฏว่าฝนตกต่อเนื่องกันมาครับผม แล้วลักษณะนะครับของดินก็เป็นจังซี่ครับพี่น้องครับนี่ นี่ครับพี่น้องครับ เปียกๆ ชุ่มๆ จังซี่ครับ บางพื้นที่ก็โฮงนี่ครับ ในลักษณะแบบนี้เนาะ บาดที่นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรกันนะครับ ก็เลยสอบถามหนุ่มขวัญชัยว่าสิทำการคุมแห้งคุมเลนนะครับ หรือว่าสิคุมแบบใดน้อ ว่าซั่นว่า ซึ่งคำตอบของคำถามนี่ครับผมพี่น้องครับนี่ เฮียอู๊ดช่วยตอบคำถามนี้ด้วยครับผม
ครับ สวัสดีครับ ชาวนาทุกทิศทั่วไทย ชาวนาไทยทุกท่านนะครับ ผมเฮียอุ๊ด ร้านไทยเจริญพาณิชย์ บ้านท่าแห่ อำเภอฆ้องชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ สำหรับในการทำนาข้าวของชาวนาไทยนะ ฤดูกาลเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ เป็นช่วงฤดูการทำนาปีชุดใหญ่ของประเทศไทยของชาวนาไทยบ้านเราเลยนะครับ ก็คือตอนนี้นะครับ ประมาณกลางเดือนพฤษภาคมก็มีการหว่านข้าวกันชุดใหญ่เลย แต่ว่าตั้งแต่เมษานี่ก็มีการหว่านกันมาบ้างนะครับ แต่ในช่วงนี้จัดเป็นชุดใหญ่ของนาปีของทางภาคอีสานแล้วก็ทางภาคเหนือนะครับ เขตที่อยู่นอกเหนือชลประทานในพื้นที่ที่ดอนที่ไร่ที่นาที่โคกทั้งหลายนะครับ ที่อาศัยน้ำฝนเป็นหลักนะครับ ก็เป็นฤดูกาลใหญ่ของชาวนาของประเทศเลยนะครับ ครับผม ครับ ทีนี้ในการหว่านข้าวเสร็จเนี่ย ในการหว่านข้าวนาแห้งเนี่ย มันจะมีปัญหาใหญ่ที่เกษตรกรทุกคนจะประสบจะเจอกันก็คือเรื่องของวัชพืชนะครับ ในเรื่องของวัชพืชนี่ก็คือมีทั้งวัชพืชใบแคบใบกว้างแล้วก็ตระกูลกกนะครับ ซึ่งวัชพืชเหล่านี้นี่สร้างปัญหาให้เกษตรกรเยอะมาก ถึงขั้นว่าถ้าใครไม่ฉีดยาคุมหญ้าเลยเนี่ยนะครับ จะเจอปัญหาว่าหญ้าเต็มแผ่นดินเลย ซึ่งหญ้านี่เยอะมาก เพราะฉะนั้นเกษตรกรเนี่ยเกินร้อยละ 80% ก็จะควบคุมวัชพืชโดยการใช้ยาคุมวัชพืชในนาข้าว ชนิดแบบนาหว่านแห้งกันนะครับ ทีนี้เรามาดูว่าการกำจัดวัชพืชเนี่ยเราแบ่งออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆ ด้วยกัน กลุ่มแรกเลยเรียกว่ากลุ่มของการคุมวัชพืช อันนี้เราจะฉีดกันตั้งแต่หลังจากหว่านแล้วไม่เกิน 4 วันนะครับ ไม่เกิน 4 วันเนี่ยเกษตรกรชาวนาก็จะทำการ หว่านข้าวเสร็จเราก็ฉีดยาคุมวัชพืชไปเลย ไม่เกิน 4 วันก็จะคุมเลย ถึงลักษณะการคุมของระยะนี้นี่ นาข้าวของเกษตรกรนี่ส่วนใหญ่จะเป็นนาหว่านแห้ง ก็คือเตรียมดินแล้วก็หว่านดินฝุ่นดินอีสานเรียกว่าดินไงๆเลยนะครับ ก็ทำการหว่านแล้วก็ทำคลาดกลบแล้วทำการฉีดยาเข้าไปเลย อันนี้เรียกนาหว่านแห้งนะครับ อันนี้ก็คือการหว่านในการระยะแรกก็คือการคุมวัชพืชในการคุม0 ถึง 4 วัน ทีนี้มาดูในระยะที่2ระยะ2นี้เรียกว่ายาเก็บหญ้าหรือว่ายาฆ่าหญ้า อันนั้นต้องรอให้ข้าวสูงประมาณสักครึ่งศอกประมาณนี้นะก็ค่อยฉีดเป็นการ กำจัดวัชพืชแบบยาเก็บหญ้าหรือฆ่าหญ้า แต่วันนี้นะครับผมจะพามารู้จักเกี่ยวกับ ยาที่ใช้ในการคุมวัชพืชในการคุมวัชพืชในระยะข้าวไม่เกิน 4 วัน ก็คือหว่านเสร็จก็ฉีดคุมเลยนะครับ ทีนี้ในการคุมลักษณะแบบนี้นะครับ เกษตรกรวิธีการก็คือหลังจากหว่านข้าว แล้วทำการคลาดกลบข้าวเสร็จเรียบร้อย เพื่อทำให้ดินเหลือเม็ดเล็ก ๆ หรือว่าดินแห้งฝุ่นๆเป็นฝุ่นเลยเป็นไงๆเลยเนี่ยหรือจนเขาเรียกว่านาหว่านแห้งกันนะครับ ในระยะนี้นี่หลังจากหว่านแล้ว0 ถึง 4 วันก็คือหว่านเสร็จเราก็สามารถฉีดได้เลย หรือรอไม่เกิน 4 วัน หรือก่อนที่วัชพืชและ ข้าวจะงอก เราก็จะทำการฉีดยาคุมวัชพืชดินแห้ง ในดินแห้งขึ้นไปนะดินฝุ่นดินไงๆนะครับ ไม่ต้องกลัวนะเราจะมียาใช้ในการคุมวัชพืชได้เลยนะครับ ตัวที่เราแนะนำซึ่งได้ออกคลิปไปรอบหนึ่งแล้วก็คือตัวนี้เลยนะครับแฮปปี้คุมแห้งนะแฮปปี้คุมแห้ง หรือยาคุมแห้งในนาข้าวนาหว่านแห้งโดยเฉพาะเลยนะครับ ชื่อหรือเรียกกันง่ายๆว่าแฮปปี้คุมแห้งนะครับ ชุดนี้เลยนะครับ ชุดนี้หนึ่งชุดนี้นะครับ ก็มียาอยู่3ตัวด้วยกันนะครับ ยา3ตัวด้วยกันนะครับ ตัวแรกก็คือตัว ST Star ตัวนี้จะเป็นยาคุมวัชพืชใบแคบเป็นหลักเลยนะคุมวัชพืชใบแคบนะครับ ตัวนี้ใบแคบนะครับ ตัวที่2โฮส 2E นะครับโฮส 2E ตัวนี้เป็นตัวคุมวัชพืชใบกว้างนะครับคุมวัชพืชใบกว้าง นะครับ ส่วนตัวนี้ไบโอเซฟเฟอร์นะไบโอเซฟเฟอร์เนี่ยเป็นยาจับหน้าดินทำให้ตัวยา ST Star และโฮส 2E เนี่ยเกาะหน้าดินแน่นขึ้นกว่าเดิม การเกาะหน้าดินแน่นเนี่ยจะทำให้การคุมวัชพืชเนี่ยได้ดีขึ้นกว่าเดิมขึ้นมาอีกเยอะนะครับ ชุดนี้เรียกรวมกันว่า แฮปปี้คุมแห้งนะแฮปปี้คุมแห้งชุดนี้เลยนะเป็นกระเป๋าเลยนะครับ เป็นแพ็กเกจเลยนะครับ เป็นชุดแบบนี้เลยนะครับ นี่ เป็นกระเป๋าแบบนี้เลยนะ เรียกว่าแฮปปี้คุมแห้ง ฉีดก่อนหลังจากหว่านข้าว0 ถึง 4 วัน หรือก่อนที่วัชพืชจะงอกนะครับ อันนี้ก็คือแฮปปี้คุมแห้งนะครับ ตัวนี้ไปแล้ว ทีนี้ปัญหามันเกิดขึ้นมาว่าในช่วง 4-5 วันที่ผ่านมาหรืออาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากเราหว่านแห้งหว่านดินแห้งหว่านดินฝุ่นดินไงๆไปเลยนะครับ ปีนี้นะปริมาณน้ำฝนมาเร็วและก็มาต่อเนื่องและก็มาเยอะทำให้ดินที่ เราทำเป็นฝุ่นๆเป็นไงๆแล้วเนี่ยมันเกิดการชื้นการเปียกการแฉะขึ้นมานี่มีคำถามกลับมาว่า แล้วลักษณะนี้แบบนี้เราจะใช้ยาคุมแห้งแฮปปี้คุมแห้งหรือมียาตัวไหนได้ใช้แทนได้ไหมอะไรประมาณนี้นะครับถ้าลักษณะแบบนี้นะครับเกษตรกรที่หว่านตอนดินฝุ่นๆดินไงๆหว่านเข้าไปแล้วเกิดเจอฝนตกนะฮะทำให้ดินนี่ แฉะดินชื้นดินหมาดก็คืออาการดินฝุ่นอาการดินไงๆเนี่ยไม่มีแล้วนะครับไม่มีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นยาในระยะแบบนี้เราจะไม่แนะนำให้ใช้ยาคุมแห้งหรือถ้าเป็นดินหมาดๆยังพอฉีดได้แต่ถ้าเป็นดินแฉะๆนะครับดินมีน้ำขังนิดหน่อยเนี่ยไม่แนะนำให้ใช้ยาคุมแฮปปี้คุมแห้งนะครับเราจะแนะนำยาอีกตัวหนึ่งที่มาใช้สำหรับดินเปียก ดินหมาดดินชื้นเป็นหลักเลยนะครับยาตัวนั้นก็จะมี โดยเฉพาะอีกตัวหนึ่งมาให้นะครับส่วนยาที่คุมแฮปปี้คุมแห้งเนี่ยเราจะไม่แนะนำให้ใช้โดยเฉพาะในลักษณะดินที่มีน้ำขังนะครับดินที่มีน้ำขังนี่ไม่แนะนำให้ใช้ แฮปปี้คุมแห้งหรือว่ายาตัวใหม่ที่จะแนะนำเลย อันนั้นต้องรอให้ดินแห้งดินหมาดดินเปียกก่อนเพราะฉะนั้นนะครับเราจะใช้ยาอีกตัวหนึ่งแทนแฮปปี้คุมแห้งก็คือตัวนี้เลยนะครับ กองหลังบวกกับเอ็นฮันนี่นะครับ2-3ตัวเลยนะครับกองหลังบวกเอ็นฮันแล้วก็บวกไบโอเซฟเฟอร์ นี่ก็คือ ยาควบคุมวัชพืชนะครับก่อนที่วัชพืชจะงอกหรือหลังจากวันหว่านข้าวไปแล้ว0 ถึง 4 วันนะครับเราจะใช้ตัว ยาคุมวัชพืชแบบดินเปียกนะครับหรือว่าแฮปปี้ดินเปียกนะเดี๋ยวมาดูความหมายของคำว่าดินเปียกดินชื้นดินหมาดดินมีน้ำขังนี่เป็นยังไงนะครับแล้วตัวกองหลังบวกกับเอ็นฮันเนี่ยจะใช้ในลักษณะดินอย่างไรกันนะครับ มาดูเลยนะครับ สำหรับในระยะนี้เกษตรกรที่หว่านข้าวไปแล้วเจอดินเจอฝนตกใส่นะครับฝนตกใส่นี่ถ้าตกไม่เยอะดินหมาดหมาด นะดินหมาดหมาดดินพอเปียกอันนี้เราใช้ตัวแฮปปี้คุมเปียกได้ นะครับดินที่ใช้แฮปปี้คุมเปียกได้ก็คือหนึ่งดินหมาดหมาดดินมีความชื้นนะครับนะแต่ถ้าเป็นดินหรือว่าตรงแอ่งน้ำที่มีน้ำขังอยู่เนี่ยตรงไหนที่มีน้ำขังอยู่ไม่แนะนำให้ใช้นะครับไอ้ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นคุมแฮปปี้คุมแห้งแฮปปี้คุมเปียกเนี่ยก็ไม่แนะนำให้ใช้ในดินที่มีลักษณะน้ำขัง นะน้ำขังนี่เราต้องเว้นไว้ก่อนอย่าเพิ่งฉีดนะครับแต่ถ้ามันขังนานแล้วเลยระยะจนวัชพืชงอกขึ้นมาแล้วเนี่ยรอไปใช้ตอน การกำจัดวัชพืชแบบเก็บหญ้าตอนข้าวสูงประมาณครึ่งศอกเราค่อยมาใช้อีกทีหนึ่งอันนั้นเดี๋ยวจะออกคลิปในตอนต่อไปนะครับวันนี้ย้อนกลับมาดูเรื่องของการคุมวัชพืชในนาหว่านแห้งแต่บังเอิญว่ามีฝนตกใส่ นะครับเราก็จะเปลี่ยนยาที่จะมาใช้ก็คือให้ใช้แฮปปี้คุมเปียก นะดินเปียกก็คือดินแฮปปี้คุมเปียกนี่คืออะไร ให้ลักษณะดินที่ใช้ก็คือหนึ่งดินเปียกไม่มีน้ำขังนะครับ ดินหมาด ดินชื้นนะดินสามอย่างนี้จะไม่มีน้ำขังนะครับ เราให้เปลี่ยนจากแฮปปี้คุมแห้งมาใช้ตัว กองหลังบวกกับเอ็นหันแล้วก็บวกไบโอเซฟเฟอร์นะครับหนึ่งชุดนี้นะครับก็มีกองหลังประกอบไปด้วยยากองหลัง 1,000 ซีซี 1 ขวด ในการคุมวัชพืชดินหมาดดินชื้นดินเปียกนะครับ แล้วก็มีตัวเอ็นหัน นะครับเอ็นหันตัวนี้นะครับเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยที่เราเปิดตัวมาที่ช่วยในการคุมวัชพืชตระกูลกกนะตระกูลกกเป็นหลัก แล้วสามารถ ฆ่าวัชพืชตระกูลกกที่งอกมาแล้วได้ด้วย นี่ก็คือตัวเอ็นหันนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือตัวไบโอเซฟเฟอร์นะเป็นตัวจับหน้าดินที่ช่วยล็อกตัวยากองหลังแล้วก็ยาเอ็นฮันนี่ให้ติดหน้าเกาะหน้าดินได้แน่นขึ้นกว่าเดิมทำให้ประสิทธิภาพในการคุมได้ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูอัตราการใช้นะครับ กองหลัง 1 ขวดเอ็นฮัน1ซอง แล้วก็ไบโอเซฟเฟอร์1ชุดนี้ สามารถฉีดได้พื้นที่ 4 ไร่ด้วยกันนะฉีด 4 ไร่ด้วยกันนะครับ ชุดนี้ 4 ไร่ โดยใช้ตัวกองหลังนะครับ ก็คือใช้ 4 ฝาขวดเลยนะครับนะฝาขวดนี้ใช้ 4 ฝา 4 ถึง 5 ฝาขวดกองหลังเลย นะครับ ส่วนเอ็นฮันใช้ 3 ช้อน เพราะว่าการซื้อเอ็นฮัน1ซองนี่เราจะแถมช้อนเล็กๆไปอีก 1 ช้อน ใช้ปริมาณ 3 ช้อนนี้นะฮะ นะแล้วก็ใช้ตัว ไบโอเซฟเฟอร์1ฝาขวดไบโอเซฟเฟอร์นะครับ ทั้ง 3 อย่างนี้ผสมกันลงในน้ำ 20 ลิตร ฉีดลงในพื้นที่ 2 งานนะฉีดลงในพื้นที่ 2 งาน เพราะฉะนั้นชุดนี้ทั้งหมดจะฉีดได้ในพื้นที่ 4 ไร่ด้วยกันนะครับ อันนี้ก็คือการ ฉีดคุมวัชพืช ในนาหว่านแห้งที่โดนฝนตกใส่นะดินจะมีลักษณะเปียก ดินหมาด ดินชื้นนะอันนี้ให้ใช้ให้เปลี่ยนจากแฮปปี้คุมแห้งมาใช้เป็นแฮปปี้คุมเปียกแทนนะครับครับผมอันนี้ก็จะมาให้ความกระจ่างกับเกษตรกรชาวนาที่เจอปัญหาทำนาหว่านแห้งแล้วฝนตกใส่นะครับไม่รู้จะทำยังไงดีนะครับ อันนี้วันนี้ก็มาออกคลิปให้ทางเลือกอีกช่องทางหนึ่งนะสำหรับเกษตรกรชาวนาที่ทำนาหว่านแห้งแล้วโดนฝนตกใส่นะครับครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอจบ การนำเสนอเกี่ยวกับ ยาคุมวัชพืชดินเปียกไว้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ